สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ ก็เป็นคลิปที่ทางช่องนำเอาเหรียญที่เก็บสะสม มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนที่จะไปรับชมข้อมูลเหรียญก็ฝาก ให้ทุกคน ได้ให้กำลังใจทางช่องเพื่อให้ทางช่องได้ทำคลิปไปตลอด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องสมาคมชาแนล ตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนล จัดเก็บสะสม ก็คือเหรียญชนิด1 บาท รัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่ เป็นเหรียญที่ ปั๊มไม่ติด ด้านหน้า นะครับสำหรับด้านหลังก็ จะเป็นปกติ ด้านหน้าก็ปั๊มไม่ติด ตัวหนังสือจะไม่ติดติดแต่พระบรมรูปประมาณนี้นะครับ ก็เลยเรียกเป็นภาพรวมๆว่า ปั๊มไม่ติด ด้านหน้า เหรียญนี้ ก็จะเป็นเหรียญรวมพ.ศ. ตั้งแต่พ.ศ. 2565ไอ้ขอไปพ.ศ. 2556 แล้วก็57 58 59นะครับ รวม ก็ เป็นจำนวน 10 เหรียญ ก็มีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อนะครับเหรียญปั๊มไม่ติด ปั๊มไม่ติดด้านหน้าก็มีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อ เราก็ส่งรูปไปประเมินราคา นะครับก็ได้รับการประเมินราคาเหรียญละ20 บาทเช่นกัน นะครับก็ถือว่า ไม่ต่ำนะครับก็สูง จากเหรียญชนิด1 บาท นะครับ ก็ได้รับการประเมิน20 บาทต่อเหรียญ ผมก็โอเคพร้อมที่จะขาย แต่ การติดต่อการซื้อขายมันก็ไม่สะดวก นะครับเนื่องจากว่า ช่องที่ประกาศรับซื้อเขาก็อาจจะมีออเดอร์ นะครับ คนขายเหรียญทั่วประเทศ นะครับก็อาจจะเต็มอาจจะได้ ครบตามกำหนดตามออเดอร์ก็เลยต้องปิดการประกาศรับซื้อหรืออย่างไร ก็ไม่ทราบ ทางเราก็ไม่ได้รับที่อยู่ที่จะส่งเหรียญ นะครับ ก็เลยต้อง เป็นเหตุที่ให้ ช่อง สมาคมชาแนลเก็บสะสม เหตุผลที่เก็บสะสมก็คือเหรียญที่มีการประกาศรับซื้อ เก็บไว้เพื่อที่จะมีการประกาศรับซื้ออีกจากช่องเก่าหรือช่องอื่นๆ นี่คือเหตุผลที่เราต้องเก็บสะสม คลิปนี้ก็นำมาให้ข้อมูลFC เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ ได้รับชมข้อมูลกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ